ค่ะโอเคขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การ บันทึกเทปการสอนคณิตศาสตร์ในเรื่องของแคลคูลัสค่ะ มาขอแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า โอเคมาพร้อมกับความครื้นเครงกับเพลง Hands Up ของ ทู พี เอ็ม ค่ะ เพื่อไม่ให้บรรยากาศนั้นดูเคร่งขรึมเงียบงันจนเกินไป ดิฉันนางสาวรวิสราแสนนาใต้ค่ะ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าไอซ์ค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ห้าสิบค่ะ ก็วันนี้จะนำโจทย์ในเรื่องของการหาค่าสูงต่ำสัมพัทธ์นะคะ มาให้เพื่อนๆนั้นได้ลองฝึกทำกันดู โจทย์นั้นจะเป็นอย่างไรจะยากง่ายเพียงไหน ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ จากโจทย์นะคะ เขาบอกอะไรเรามาบ้าง เขาบอก fx เรามา ว่า fx เนี่ยเท่ากับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d และเขาก็บอกอีกว่า f เนี่ยมีค่า สูงสุด สัมพัทธ์ เป็นสอง เมื่อ x เท่ากับหนึ่ง และ f double prime หนึ่งเท่ากับลบสี่ และ f ศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งค่ะ อ่ะ จากโจทย์ที่บอกว่า f มีค่าสูงสุดเป็นสองเมื่อ x เท่ากับหนึ่งเนี่ย เราสามารถแปลความออกมาได้ เราสามารถเขียนได้ว่า f หนึ่ง เท่ากับสองและ f prime หนึ่งเท่ากับศูนย์ นะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ โจทย์ข้อนี้ มันถามเกี่ยวกับเรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ดังนั้นแล้ว มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับ f prime x f double prime x อย่างแน่นอน นั่นคือเราก็จับ fx มาดิฟอันดับหนึ่งและอันดับสองนะคะ เราจับ fx นี้ดิฟเลยค่ะ อ่าฮะ เราก็จะได้ f prime x เท่ากับ สาม เอ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง บี เอ็กซ์ บวก c ค่ะ และเราก็จับ f prime x เนี่ย diff อีกทีหนึ่งก็ได้ f double prime x เท่ากับ หก a x บวก สอง b นะคะ เมื่อได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาหาสมการนะคะ เพื่อแก้หา a b c และ d นั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ครบแล้ว เราก็มาดูสมการกันดีกว่านะคะ มาเริ่มจาก f หนึ่ง เท่ากับสอง จาก f หนึ่ง เท่ากับสองเนี่ย เมื่อเรานำเข้าไปแทนในสมการ ก็จะได้ว่าสองเท่ากับ a คูณกับหนึ่งยกกำลังสามบวก b คูณหนึ่งยกกำลังสามบวก c คูณหนึ่งแล้วก็บวกกับ d จะได้สองเท่ากับ a บวก b บวก c บวก d ให้เป็นสมการที่หนึ่งอ่ะ และเราก็นำ f prime หนึ่งเท่ากับศูนย์เข้าไปแทนใน f prime x นี้นะคะ มาค่ะ จาก f prime หนึ่งเท่ากับศูนย์ก็ไปแทนในสมการของ f prime x นะคะ ก็จะได้ศูนย์เท่ากับ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับสามคูณ a คูณหนึ่งยกกำลังสองบวกกับ สอง บี คูณหนึ่งบวก c ก็จะได้ว่าศูนย์เท่ากับสามคูณ a บวก สอง บี บวก c ให้เป็นสมการที่สองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาตัวนี้ดีกว่า f ศูนย์เท่ากับหนึ่งจาก f ศูนย์เท่ากับหนึ่งเอาไปแทนในสมการนี้นะคะ ก็จะได้ว่าหนึ่งเท่ากับ a คูณศูนย์ยกกำลังสามบวก b คูณศูนย์ยกกำลังสองบวก c คูณศูนย์บวก d อ่าเราก็จะได้ค่า d ทันทีเลย นั่นคือเท่ากับหนึ่งให้เป็นสมการที่สามละกันนะคะยังเหลืออะไรอีก เหลือ f double prime หนึ่งเท่ากับลบสี่อ่าเราก็จับ f double prime หนึ่งเท่ากับลบสี่เนี่ยแทนเข้าไปในสมการ f double prime x เท่ากับ หก ax บวก สอง b อันนี้นะคะอ่าเราก็มากันเลย จาก f double prime หนึ่งเท่ากับลบสี่จับไปแทนในสมการ f double prime x นะคะ ก็จะได้เป็นลบสี่เท่ากับเท่ากับอะไรเอ่ย หก a คูณหนึ่ง บวก สอง b จัดให้สวยงามก็จะเป็นลบสอง สามเท่ากับ สาม a บวก b ให้เป็นสมการที่ ได้ ทั้งสี่สมการแล้วเราก็สามารถแก้หา a b c และก็ d ได้ เรามาเริ่มกันที่ นี้ดีนี่ดีกว่านะคะ นั่นก็คือการนำ สมการที่สาม มันก็คือ มันก็คือ d เท่ากับหนึ่ง นะคะ แทนใน สมการที่เท่าไหร่เอ่ยแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ a บวก b บวก c บวกหนึ่งเท่ากับ สอง ดังนั้น a บวก b บวก d ก็เท่ากับ หนึ่งให้เป็นสมการที่ ห้า นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ นำสมการที่ สองกับห้า มาจับมาลบกันนะคะก็นำ สมการที่สองลบกับสมการที่ห้าก็จะ ได้ว่า สมการที่สอง ก็จะได้ว่าอะไรคะ สาม เอ ลบ a ก็จะเหลือ สอง เอ สอง บี ลบ b ก็จะเหลือ b c ลบ c ก็หมดไปเสร็จปุ๊บศูนย์ลบกับหนึ่งก็จะกลับลบหนึ่ง นะคะให้เป็นสมการที่ หกค่ะแล้วก็ นำสมการที่ สี่นะคะ มา ลบกับสมการที่หกค่ะแล้วก็นำสมการที่สี่ลบกับสมการที่หก ก็จะได้ว่า นะคะสมการที่สี่อยู่ไหนเอ่ยนี่ สี่ลบกับหกนะคะ สาม เอ ลบ สอง เอ เหลือ a b ลบ b หมดไปลบสองลบกับลบหนึ่ง ก็จะได้ลบหนึ่ง นะคะ ก็ได้ a ออกมาแล้วเท่ากับ ลบหนึ่ง นะคะ เสร็จปุ๊บเราได้ค่า a ไปแล้วเราก็นำค่า a เท่ากับลบหนึ่งไป แทนใน หกสมการที่หกเพื่อหาค่า b ลบหนึ่งเมื่อมาแทนเข้าไปในสมการนี้นะคะก็จะได้เป็นลบหนึ่งบวก b เท่ากับลบหนึ่งดังนั้น ดังนั้น b ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับหนึ่งนั่นเอง อ่าเราได้ a b และ d แล้วที่เหลือนั่นก็คือ c เราก็มาแก้สมการหา c โดยการนำค่า a และค่า b ไปแทนในสมการที่ห้า นะคะ อ่านำค่า a และ b แทนใน ห้า จะ ได้ ลบหนึ่งบวกหนึ่งบวก c เท่ากับหนึ่ง อ่าเราก็ชัดๆเลยลบหนึ่งบวกหนึ่งตัดกันดังนั้น c เท่ากับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า ค่า a b c นั้น มีค่าเท่าไหร่กันบ้าง a เท่ากับลบหนึ่ง b เท่ากับหนึ่ง c เท่ากับหนึ่งและ d ก็เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นจะได้สมการ f(x) อย่างสมบูรณ์แล้วนั่นก็คือ f(x) เท่ากับลบ x กำลังสามบวก หนึ่ง x กำลังสองบวกหนึ่ง x และบวกหนึ่ง อ่าฮะค่ะ แล้วเขาถามโจทย์เขาถามว่ามีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เท่าไหร่วิกฤตก่อนนั่นก็คือ จับมันดิฟซะนะคะ ค่ะแยกตัวประกอบเลย ก็จะได้ และจับ ลบ สาม x บวกหนึ่ง x ลบหนึ่งนี้เท่ากับศูนย์ค่ะ จับมันเท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะได้ค่าวิกฤต x เท่ากับหนึ่งกับลบหนึ่งส่วนสาม ซึ่งโจทย์นั้นได้กำหนดมาว่า f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เป็นสองที่ x เท่ากับหนึ่งดังนั้น ไอ้ตรงจุด x เท่ากับหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงจุด x เท่ากับหนึ่ง เนี่ยนั่นก็คือ จุดที่ มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์อยู่นี่ก็คือ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เป็นจุด ที่มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ดังนั้นแล้ว ไอ้ลบหนึ่งส่วนสามเนี่ย มันก็จะเป็นจุด ที่มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเอง จุดที่มีค่าสูงสุดจุดที่มีค่าต่ำ ต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ เราก็ได้คำตอบของโจทย์ในข้อนี้นะคะ นั่นก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสามคือจุดที่มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ค่ะ ก็ถือเป็นการจบการทำโจทย์ในข้อนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วกับโจทย์แคลคูลัสนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และไอก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะ ก็คือ คนเราไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม วิชาคณิตศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน แค่ฉลาดก็อยู่รอด แต่ต้องจอดถ้าไม่หมั่นฝึกฝน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ